พี่น้อง เพิ่นคือมาหลายครับ โอ้ย <laughs> ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นแก๊งเลยบัด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ หลังจากที่เลิกการเลิกงานนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางชาแนลนะครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้เอาหนูอบโอ่งนะครับ สองอย่าง นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเบิ่ง อันฝั่งขวามือผมนี่เป็นหนูอบโอ่งครับพี่น้อง แต่ว่าฝั่งซ้ายมือนี่เป็นหนูย่างครับพี่น้อง บ่คือกันเด้ครับพี่น้อง อันนี้อบโอ่ง อันนี้ย่างครับพี่น้องเนาะ นี่ เอามาตำกับบักถั่วนะครับ แกล้มกันนะครับ แกล้มกันกับบักถั่ว ถั่วสีม่วงบ่ครับ บ้านผมเอิ้นบักถั่วกำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบสีเขียวต้มนะครับพี่น้อง แซ่บๆนะครับ อันนี้บักเขือเนาะ นี่ บักถั่วสีม่วงพี่น้อง <laughs> เอามาตำครับพี่น้องครับ แกล้มกันนี่ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวเนาะ โอ้ ยังบ่ได้ใส่นี่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> อันออกว่าบรรยากาศแบบใหม่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ผมออกมาจากกองพันเนี่ยนะครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังพัฒนาอย่างใหญ่เลยพี่น้อง หลบออกมาเสียงเครื่องตัดหญ้า <laughs> ทรงสิดังแฮงนะ โอ้ย อยู่ทุกกองร้อยคักๆพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา ยาวพี่น้อง บรรยากาศข้างหลังก็เป็นต้นหยัง ต้นลำดวนบ่ครับพี่น้อง เนาะ ต้นลำดวน นี่ข้างหลังนี่ มาพี่น้องมา ยาวพี่น้อง อื้อหือ เบิ่งความกรอบครับ แม่นพี่น้อง แม่น ทีแรกว่าสิซื้อหนูอบโอ่งสักสองตัวครับพี่น้อง <laughs> เบิดครับ เหลือตัวเดียว ถ้าประเภทพวกตำนี่ก็เอาใส่กันกับปิ้งกับย่างกับทอด เข้ากันพี่น้องเอ้ย เขาว่าแท้แฮงปลาเข็ง ปลาเข็งบ้านเฮาครับ ตัวใหญ่ เบิดเท่านั้นพี่น้อง ค้างเข้ากัน พี่น้อง เพิ่นคือมาหลายครับ โอ้ย <laughs> ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นแก๊งเลยบาดนี้ เอาหยังให้เพิ่นเนาะบาดนี้ เพิ่นจังสิไป <laughs> เอา ว่าเพิ่นกินหนูบ่ ต้องให้เพิ่นก่อน ทีมงาน เจ้ามาใส่บุ้มเจ้ากาย มาลอยหลังข่อยเอา ไป พี่น้องเอ้ย ออกนอกพื้นที่มา พ้อเจ้าที่แล้ว <laughs> เพิ่นก็สินั่งถ่าผมจังซี่ล่ะบ่ครับ หือ หมู่เจ้าก็ได้ <laughs> เอ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยว เอามาก่อน เพิ่นสิไปทางพุ้น เออ ไปเบิ่ง เฮ้ย เออ ไป เป็นที่แรกครับพี่น้องครับ เนาะ เป็นธรรมชาติแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮามากินข้าวนอกพื้นที่เนาะ ประมาณนี้ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ เพิ่น คลิปนี้ โอ้ ธรรมชาติคักอีหลีพี่น้อง บ่มีอย่างอื่นครับ กระเจี๊ยบเขียว ต้มเปื่อย เอา แซ่บพี่น้องครับ เนี่ย อันดิบๆ ครับ ดิบก็แซ่บ <laughs> ไอ้เบิดละบ่ไปเลยพี่น้อง เอาเลย อ่ะ เพิ่นบ่กินครับ พวกหมู่เจ้านี่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วบ่ไป <laughs> บ่ไปใส่อีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ย คลิปนี้คือสิบ่แม่นคลิปกินแซ่บหรอกครับพี่น้อง <laughs> คือสิบ่แม่นคลิปกินแซ่บครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บเกือบเลยครับ สองอย่าง แบบย่างกับแบบอบโอ่ง ไปเลยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำพี่น้อง ก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ คลิปนี้บ่ได้มีการเตรียมการไว้ก่อนเลยครับ บ่ได้มีการซักซ้อมเว้ย เพิ่นมาจากไส เพิ่นย่างมาข้างหลังผมเนาะพี่น้อง มาห้าหกตัว ละบ่ไปไสเลยครับพี่น้องครับ โอ้ <laughs> โยนหนูให้กินก็กินแน่ครับ เป็นบางตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องบอกว่าขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับเนาะ คันมันบ่เหมาะสมจังใดนะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้ <laughs> บ่ฮู้มาในพื้นที่ของเพิ่นครับ เพราะว่าออกจากกองพันมาก็สิประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเป็นต้นลำดวนครับพี่น้องครับ กะมื้อนี้นะครับ เป็นตำบักถั่วกับหนูอบโอ่งกับหนูย่าง ผักกันนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียว บักเขือก็บ่ค่อยได้กินครับ ยังบ่ไปครับพี่น้อง ยังอยู่อยู่ <laughs> ผักกาดขาวนะครับ นี่ ที่เด็ดก็อยู่นี่ครับ ถั่วฝักยาวนะครับ สีอย่างสีม่วงครับพี่น้องครับ เนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับ สำหรับการติดตามรับชมจ่ากวางนะครับ มาโดยตลอดนะครับ พี่น้องครับ มักกะกดไลค์ ถืกอกถืกใจกะกดแชร์ กดติดตาม โอ้ คลิปนี้คักแน่นอนครับพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ พบพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับ จ่ากวางสิเอาหยังมาฝากพี่น้องอีก คลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นยังบ่ไปไสมาไสอยู่ครับ เอา เดี๋ยวให้เพิ่นกิน เอามา เร็วมา เฮ้ย มา เอา กินบ่น่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง พระเอกของงาน จักมาแต่ไส <laughs> ได้กินแล้วครับ เรียบร้อย แต่ว่าอีกสามตัวแล่นไปทางพุ้นครับ โอ้ แล่นไปทางพุ้น เหลือเพิ่นอยู่นี่แหละครับนี่ เหลือเพิ่นนี่ตั้งหน้ารออยู่นี่พี่น้อง พื้นที่ของเพิ่นครับ โน่น นั่น สบายแล้วครับ เดี๋ยวคันมาหม่องนี้เทื่อหน้าสิเอากับข้าวมาฝากเพิ่นอยู่ครับ น่าสิเป็นเนาะ สิบ่มีเจ้าของเนาะครับ น่าสิเป็นประเภทแบบว่า อยู่ตามป่านี่แหละครับ ลงมาคันเห็นคนมากินข้าวแน่ก็สิลงมาหาครับ เนาะ ไปละพี่น้อง เนาะ เป็นสัตว์ร่วมโลกกับเฮาครับพี่น้อง ไปละพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวจั่งมาใหม่เด้อ เดี๋ยวสิมาใหม่ ไปแล้ว เออ